สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม ARK Mobile หรือ ARK มือถือกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีภารกิจมาทำอานขี่ของเจ้านกยักษ์หรือเจ้านกเควสซอลกันนะครับ ซึ่งพี่ก็ยังไม่เคยมีเนาะโอเค นี่ก็คือนกเควสซอลของพี่นะเลเวลก็610นะครับ พี่ก็จับมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่เคยทำอานขี่ของเขาเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ว่างๆ ก็เดี๋ยวจะมาทำอานขี่ของเจ้านกยักษ์นี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าเควสซอตัวนี้ก็เป็นเพศเมียนะ ก็ค่า status ของเขาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เลือดของเขาก็อยู่ที่ 20,000 นะครับ stamina ก็ 6,800 กว่านะ แล้วก็ความเร็วก็อยู่ที่ 136 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจฆ่าเจ้านกอาเจนกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อรับอานเจ้าเควสซอแบบฟรีๆเนาะโอเค เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขี่เจ้ากิฟฟินตัวนี้แหละนะครับ ไปทำภารกิจเติมกระสุนให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะทำแบบเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ เอาแบบง่ายๆฆ่าเจ้ากิฟฟินก็รู้สึกว่าน่าจะต้องฆ่า10ตัวหรือไม่ก็8ตัวนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ได้บินช้าๆ เดี๋ยวเอา ปลอกคอก่อนนะ ปลอกคอก็อยู่ที่เจ้าดอนอยู่นี่นะ โอเค จะได้บินเร็วขึ้นหน่อยนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาใส่ให้เจ้ากิฟฟิน เอาไข่ฝากไว้ก่อน สำหรับเจ้ากิฟฟินก็ถือว่าเลเวลไม่เยอะนะ แต่ ถามว่ามันดีไหม ก็คือดีมากเลย คือยิงบนหลังได้เลยอ่ะ ไม่ต้องลงจาก ตัวมันเนาะ โอเค ไปล่ากันเลยดีกว่า เจ้าอาเจน พี่มาหาแล้วนะ ก็จะไปทางแถบภูเขาหิมะนะครับ ซึ่งก็นกเจ้ากิฟฟินก็เจ้าอาเจนก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร เนี่ยบินมาถึงก็เจอเลยนะ เดี๋ยวเราก็สอยระยะไกลเลย ใช้ปืนลูกซองนี่แหละ ปัง เรียบร้อยตัวแรก ตัวที่สอง นานๆบินข้างบน ปัง ไม่โดน เรียบร้อยไหมเอ้ย โอ้โห ยิงพลาดเอง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ2ตัว น่าจะ8ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิด ต้องจัดการอาเจนอะ ตัวที่3ปัง เรียบร้อย นอนไหมนอนนะตัวที่3เรียบร้อยแล้ว ตัวที่4ปังยังปัง ปังเอ้ยปึ้งเรียบร้อยตัวที่4โอเค ข้างหน้าอีก1ตัวนะครับเติมกระสุนก่อน ไป ขี่เจ้ากริฟฟินไปล่าเก็บเลเวลเนี่ยค่อนข้างจะง่ายเลยนะปัง เราไม่ได้ ปะทะกับ สัตว์เลยนะปังเรียบร้อยตัวที่5โอเคเดี๋ยวเราไปต่อหาบินบนหาไป กริฟฟินของพี่เจ้าตัวนี้เลเวลน้อยนะพี่มีแผนที่จะจับตัวใหม่นะจับตัวเลเวล กะจะจับตัวเลเวล450เลยอะนะครับ ตอนนี้กำลัง ปั้นคิปเปิลอยู่นะ โอเค เจอแล้วนะครับตัวที่6มา ไป นอนซะ ยังนะ เรียบร้อยตัวที่6นะครับ เติมกระสุน ไปบินหาต่อ อยู่ไหนอยู่ไหน โอเคเจอแล้วนะ ตัวที่7นอนไปนอนไปเรียบร้อย8ตัวนะสรุปตีเจ้าอาเจนเนี่ย8ตัว โอเคตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้าจะเก็บตัวนี้ได้ก็จะได้อานของเขามาแล้ว นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอเค ยิงผิด โอเคอยู่ตรงนี้เพียบเลยกำลังกัดกับเจ้าทีเล็กเลย มานอนครบแล้วนะ8ตัวเดี๋ยวเรามาลุ้นของรางวัลกันดีกว่าอานเจ้านกยักษ์ว่าจะได้ของดีหรือเปล่านี่ได้มาแล้วนะครับเจ้าอานนกยักษ์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเปิดดูเลย โอเค พลังป้องกันสูงเลยนะ268เยี่ยมเลยครับโอเคเลย สุดยอดเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ให้เจ้าเควสซอเลยนะครับแล้วเราก็จะสามารถขี่มันได้ อานของเจ้าเควสซอก็มีอยู่2แบบนะอันนี้ก็คือเป็นอานแบบธรรมดา แล้วมันก็มีอานแบบ เป็นแพลตฟอร์มด้วยอ่ะไว้สร้างสิ่งปลูกสร้างข้างบนหลังมันได้ด้วยนะแต่ที่พี่ได้จากการทำ quest นี่ก็คือเป็นอานแบบธรรมดาเนาะ โอเค ไปล่อนลงไปหาเจ้าเควสซอเรากันเลย ฟ้าบ ถึงแล้วโอเคเอาอานมาให้แล้วจ้า โอเคเดี๋ยวไปใส่กันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปลองบินใช้เจ้าเควสซอบินโฉบไปเลย ปึ๊บ ใส่เรียบร้อยสวยงาม นี่ต่อไปก็ขอขี่เลยนะหน่อยนะจ๊ะ จับมาตั้งนานแล้วไม่เคยได้ขี่สักที ขี่ได้แล้วนะ โอเค บินค่อนข้างจะช้านะ movement speed มันยังน้อยอยู่เนาะ โอเค เยี่ยม สวยงามมาก ตัวใหญ่มากด้วยนะ เจ้าเควสซอนี่ก็มี skill ในการแบกพวกสัตว์ต่างๆ คีบสัตว์ต่างๆได้ด้วยนะ ก็สัตว์ขนาดใหญ่ ระดับกลางอ่ะ ก็สามารถคีบได้ด้วย โอเค แล้วก็แบกน้ำหนักได้เยอะมากนะครับ คราวนี้ก็ไปฟาร์มพวกเหล็กอะไรพวกนี้นะ สบายเลย ขนมาทีเดียว นะ โอเค สามารถที่จะยืนบน หลังมันได้แล้วก็ยิง ได้เลยนะ นี่คือกระโดดมาไม่ได้ขี่นะ แค่ยืนบนหลัง โอเค เยี่ยม อย่างนี้ก็ไปล่าพวกตัวต่างๆได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ใช้เจ้าเควสซอไป stamina ของตัวนี้ค่อนข้างจะเยอะนะ 6,000 กว่านะ ก็บินได้เรื่อยๆ ไม่น่าจะตกนะ stamina ไม่หมด กระโดดได้บนหลังนะ โอเค สำหรับที่จอดของเจ้าเควสซอพี่ก็วางไว้ น่าจะจอดไว้ตรงนี้แหละ ที่พี่ ทำไว้อะนะ ตั้งเด่นเป็นสง่าสวยงาม เดี๋ยวก็จะเป็นที่จอดประจำของเขา โอเค กลับตัวนิดนึง โอเค เดินลงมาดูณที่จอดของเขา โอเค สวยงาม โอ้โห ในที่สุดก็ได้อานมาขี่แล้วนะ สีมันยังไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวต้องไปทำสีเพิ่มอีกนิดนึง โอเค มาดูด้านหน้านิดนึง นี่ อยู่หน้าถังเบียร์เลยนะครับ โอเค แน่ อ้าว ตก โอ้โห เดินผิด เดิน ไป วิ่งขึ้นไปหามันใหม่ โอ้โห เดินพลาดตกมานะ เจ็บมานิดนึง ปีนบันไดขึ้นปึ๊บ โอเค กลับมาอีกรอบนะครับ นี่เจ้าเควสซอนะครับ อยู่บนหลังคา เรือนกระจกแปลงผักของพี่นะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะพามันบินไป ชมวิวอีกนิดนึงละกันนะไปเดี๋ยวเราพาไปดีกว่า ไปบินพาไปชมวิวหน่อย ไปเลย โอเค ก็ บินช้าเนาะ แต่ด้วยความใหญ่ของมันนะมันก็บินขนาดเนี้ย มันเป็นสายแบกของนะครับ มันก็ บินช้าก็ไม่เป็นไรนะ ทดแทนกันได้ โอเค สวยงาม โอเคครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับการทำภารกิจฆ่านกอาร์เจนทวิตนะเพื่อรับอานฟรีของเจ้าเควสซอหรือเจ้านกยักษ์ก็เสร็จเรียบร้อยไปนะครับโอเคถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ